มีนิสัยสกปรกไม่มีระเบียบชอบรื้อของออกมาวางเกะกะทำให้ห้องรกรุงรังไปหมดเลย ชอบแอบเอาขนมมากินในห้องแล้วก็ทิ้งเศษขนมปังเศษขยะแล้วถุงหนมไป จาก ทิ้งเศษขนมปังเศษขยะแล้วก็ถุงหนมต่างๆไว้ใต้เตียง ทำแบบนี้คู่เป็นประจำจนขยะได้เตียงเพิ่มมากขึ้นเยอะมากคุณน่ะ มดแมลงสาบแล้วหนูต่างๆอาศัยอยู่ที่บ้านของหนูจิ๊ดกับคุณหนูจ้อย กำลังนอนอยู่ฮ่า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 มีเสียงหัวเราะประหลาดดังออกมาจากใต้เตียง ทันใดนั้นก็มีดวงจันทร์ออกมา พอออกมา ปีศาจขยะออกมา คุกคอแสกจะหนีไปไหนเนาะ ได้แต่จอมสกปรก น่ากลัวจังเลย แสงสีขาวสว่างวาบเข้าหน้าเจ้าปีศาจขยะ แล้วแมลงสาบมีหายหนีหายไปคือครูเทพธิดาแห่งความสะอาดนั่นเองมาช่วยถูทำยานันดี หนูจิ๊ดรู้จักความสะอาด หนูจิ๊ดกับหนูจ้อยเป็นพี่ความสะอาดกับห้องจนบินระเบียบไม่เอาของมากินในห้องอีกเลย กษัตริย์มีขยะ ขยะไม่มาปาให้โจรอีกเลย จบแล้วจบ